แม่ทัพภาคที่ 4 มอบนโยบายการตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการเป็นทหารกองประจำการประจำปีนี้นะคะ โดยเน้นเรื่องของความปลอดภัยจากโควิด -19 ขั้นสูงสุด ควบคู่ไปกับกระบวนการที่บริสุทธิ์ยุติธรรมโปร่งใสและรวดเร็ว ที่สโมสรรื่นฤดีค่ายวชิราวุธกองทัพภาคที่ 4 อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช พลโทพรศักดิ์ พูลสวัสดิ์แม่ทัพภาคที่ 4 มอบนโยบายการตรวจเลือกทหารกองเกิน เข้ารับราชการเป็นทหารกองประจำการประจำปี 2563 ในพื้นที่ 14 จังหวัดภาคใต้ ระหว่างวันที่ 23 กรกฎาคม ถึง 6 สิงหาคมนี้ โดยมีคณะกรรมการการตรวจเลือกจากกองทัพบก กองทัพเรือ และกองทัพอากาศเข้าร่วมรับฟังนโยบายผู้เข้าร่วมทุกนายนะคะนั่งรักษาระยะห่างกันกว่า 1 เมตร และสวมใส่หน้ากากอนามัยสำหรับกองทัพภาคที่ 4 มีจำนวนฐานกองเกินที่ต้องเข้ารับการตรวจเลือก 59,896 คน และต้องการฐานกองประจำการ 14,483 นาย ซึ่งการตรวจเลือกฐานกองเกินเข้ารับราชการเป็นฐานกองประจำการ ถือเป็นการปฏิบัติภารกิจที่สำคัญซึ่งเป้าหมายในการตรวจเลือกทหารก็คือการคัดเลือกกำลังพลที่มีความสมบูรณ์เข้ามาเป็นกำลังหลักให้กับกองทัพ โดยแม่ทัพภาคที่ 4 ได้ระบุนะคะว่าการตรวจเลือกฐานกองเกินเข้ารับราชการเป็นฐานกองประจำการ ต้องดำเนินการด้วยความโปร่งใสรวดเร็ว บริสุทธิ์ยุติธรรม ปราศจากการทุจริตทุกขั้นตอน ที่สำคัญในปีนี้หลังการระบาดของโควิด -19 ก็เน้นย้ำให้เฝ้าระวัง เรื่องของการคัดกรองและป้องกันโรคภายในสถานที่ตรวจเลือกให้มีความปลอดภัยขั้นสูงสุด
หมูแพงทั้งที่เราเป็นครัวของโลกนะครัวอาหาร